ก่อนได้ยาสีฟัน หนึ่งพัน มาค่ะ น้องแปดเดือนใช้ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าต้องซื้อ หนึ่งพัน มาใช้ก่อนแนะนำแปรงด้วยค่ะแม่ <laughs> ยาสีฟันเด็กนะคะฟลูออไรด์หนึ่งพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย ยาสีฟันเด็ก หนึ่งพัน สำหรับเด็กที่ฟันน้ำนมซี่แรกที่โผล่พ้นเหงือกขึ้นมา และฟันไม่มีปัญหาอะไร ถ้าลูกเราฟันพ้นเหงือกขึ้นมา ฟันไม่มีปัญหา ไม่มีฟันดำ ไม่มีฟันฟันเป็นแมง ไม่มีฟันเป็นรูนะคะเนาะแบบนี้ใช้ฟลูออไรด์หนึ่งพัน ppm แค่นั้นเพียงพอแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าลูกเรามีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุ คือฟูลูกเรามีฟันเป็นคราบขาว ฟันเป็นรู ฟันดำ หรืออาการที่แบบสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะแบบเกิดฟันผุ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสี่ยงต่อการที่จะเกิดฟันผุ คือจะต้องพาลูกไปตรวจกับคุณหมอทันตกรรมเด็ก คุณหมอจะได้ช่วยประเมินดูว่าฟันเนี่ยมีความเสี่ยงสูงต่อการจะเกิดฟันผุไหม ถ้าเด็กคนนั้นมีความเสี่ยงสูงต่อการที่จะเกิดฟันผุ โดยเป็นการพิจารณาโดยคุณหมอฟันเด็ก จึงจะต้องใช้นะคะเป็นยาสีฟันฟลูออไรด์หนึ่งพันห้าร้อย ppm ดังนั้นถ้าสมมุติว่าคุณแม่บอกว่าลูกอ่ะฟันโอเคดี และตัวเองได้ยาสีฟันฟลูออไรด์ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าลูกโอเคดีแม่บัวแนะนำว่าอาจจะต้องซื้อเป็นฟลูออไรด์พันหนึ่งมาใช้นะคะ เพราะว่าลูกไม่ได้มีปัญหาฟันอะไร ถ้า baby จนถึงแบบหกปีนะคะเนาะไม่มีปัญหาอะไรใช้ฟลูออไรด์พันหนึ่งได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงสูงต้องใช้โดสที่มันสูงขึ้นไง เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงต่อการจะเกิดฟันผุถึงค่อยใช้พันห้าหรือว่าลูกค่ะหกปีขึ้นไปถึงค่อยใช้พันห้าดังนั้นถ้าสมมติฟันลูกไม่มีปัญหาอะไรแม่บัวแนะนำไปซื้อฟลูออไรด์พันหนึ่งมาใช้ ส่วนฟลูออไรด์พันห้าให้คุณแม่เอามาแปรงฟัน อันนี้จะเป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กจอแดน ขนแปรงอ่อนนุ่มกลมมนหน้าตัดนะคะเนาะโอเค คอแปรงสั้นแล้วก็มีที่ล็อก จะเลือกใช้เป็นแปรงสีฟันจอแดน อันนี้ใช้ได้กับฟันซี่แรกจนถึงลูกอายุประมาณ สาม ปีได้
ยาสีฟันสำหรับเด็กคินดี้และแปรงสีฟันเด็กนะคะจอแดนนะคะกดได้ตะกร้าแม่โบค่ะ